สบายดีสบายดีพ่อแม่สู่ผู้สุคนนะครับเนาะสบายดี เอฟ ซี ทั้งในและต่างประเทศครับมื้อนี้บ่าวไก่ได้มาอยู่ถนนแห่งหนึ่งของประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้ออยู่ในเขตจังหวัด อ่านครราชสีมาพี่น้องอยู่ถนนอ่าชนบทแห่งหนึ่งพี่น้องที่ทางไปไฮ่ไปนา บ่าวไก่สะดุดตาหม่องหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อว่า อ่า เงือดแห้งว่าเพิ่นสร้างได้จังไดพี่น้องครับนี่คือถนนคอนกรีตพี่น้องถนนคอนกรีตทางไปไฮ่ไปนาของประชาชนในเขตพื้นที่แห่งนี้พี่น้องโอ้โห บ่าวไก่เห็นแล้วเงือดแห้งตะลึงแห้งบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มาพบพ้อด้วยตัวเองพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่คือถนนคอนกรีตทางไปไฮ่ไปนาของประชาชนในเขตพื้นที่ แห่งนี้เนาะครับเนาะ ปา ตัวนี้นี่ อ่าธรรมชาติ กลางทงไฮ่ทงนาพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่โอ้ยดีใจหลายดีใจแห้งที่ได้มาพบมาพ้อได้มาเห็นได้มาสัมผัสได้มา อ่าบนถนนแห่งนี้ครับ พี่น้อง โอ้นี่นี่ครับทางไปไฮ่ไปนาไอ้นี้นี่คือรถ รถไปไฮ่ไปนาของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะโอ้ สุดยอดอลังการงานสร้างพี่น้องเอ้ยนี่ คือนี่จากถนนคอนกรีตมานี่จะมาเป็นถนนลาดยางครับ เพื่อสิมุ่งหน้าออกไปสู่ อ่าทางหลวงหมายเลขสองพี่น้องเพื่อสิมุ่งหน้าลง อ่า จังหวัดอ่านครราชสีมาครับพี่น้องปา โทบ่ไกลเงือดแห้งเงือดหลายครับ โอ้โห อะไรจะขนาดนี้พี่น้องนี่ครับทางไปให้ไปหน้าอีดีครับเดี๋ยวบ่ไกลจะพาไปชมบรรยากาศ อ่ายาวๆนะครับถนนนี่ที่ทะลุอ่าถนน ทางหลวงอีดีบอครับพี่น้อง ป้าตัวตะลึงแห้งพี่น้องเอ้ยบ่คิดบ่ฝันเลยครับว่าประเทศไทยจะสิได้สร้างได้ถึงขนาดนี้เนาะไปไปไปเดี๋ยวไปรับส้มรับเบิ่งรับส้มน้ำบ่อไก่เลยครับ ไปบ่อไก่สิพาส้มบรรยากาศรอบๆไปเลยเนาะครับไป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 ยังมีต่ออีกยังมีต่ออีกพี่น้องโอ้โหพี่น้องมื้อนี้บ่าวไก่บ่ได้มาผู้เดียวเด้อมื้อนี้ครับบ่าวไก่อ่า มากับบ่าวโบถือโอกาสวันหยุดวันพักผ่อนได้ติดรถมานำบ่าวโบว่าอยากมาเห็นเพราะว่าไก่เห็นในคลิปของบ่าวโบ ว่าถ่ายถนนหนทางเขตชนบทนี่ครับ ว่าแม่นอีดีบ่เลยอยากมาสัมผัสด้วยตัวเองอ่ะอ่ะบ่าวโบนี่มากับบ่าวโบอีดีนี่ครับบ่เชื่อนี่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 
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี บ่าวไก่นำได้หลายเด้อวันนี้มีความยินดีหลายได้มาได้พาบ่าวไก่มาเปิดหูเปิดตาได้มาเห็นความเป็นจริงของถนนเมืองไทย ก็ถือว่าถนนเมืองไทยมีหลากหลายเด้อพี่น้องเด้อมีทางหลวงชนบทมีทางหมู่บ้านแล้วก็มีหลายความรับผิดชอบของหน่วยงานเนาะพี่น้องเนาะตามที่บาวโบได้เห็นนี่ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาพี่น้องเป็นพื้นที่ทางหลวงชนบทของประเทศไทยเลี้ยวเบิ่งสองข้างทางก็เป็นถนนหนทางไปไฮ่และก็ไปนาเด้อพี่น้องเด้อถ้าว่าคิดว่าทางไปไฮ่ไปนามันคือสิมีทงไฮ่ทงนาพี่น้องมาบ่เข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกพี่น้องก็ซอย <laughs> บอกสอนมาโบนำกันแล้วกันนี่เป็นเส้นทางจากทงนาจะเข้าไปหมู่บ้านและไปเชื่อมต่อกับถนนทางหลวงแผ่นดินของประเทศไทยนั่นก็คือทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองถนนมิตรภาพของประเทศไทยนั่นเอง
โอเค อันนี้เอามาโบบ่ไกลสิถามเด้อครับ แต่ว่าทางนี่ทะลุทะลุฮอดทางหลวงอีหลีบ่
กาทางนี้ก็บ่าวกับบ่แน่ใจเด้อแต่ว่าอาจจะทะลุถึงทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองของประเทศไทยหรือถนนมิตรภาพ
อ่ะแต่แล้วก็ไปติแต่แล้วก็ไปติดตามเบิ่งนำกันเนาะครับว่าสิทะลุอีหลีบ่เนาะครับเนาะ
มาลุ้นมาเบิ่งนำกันแล้วกันว่าเส้นทางหลวงแห่งนี้ทางหลวงชนบทแห่งนี้จะไปทะลุฮอดเส้นทางใหญ่บ่เบิ่งตามคลิปนำบ่าวไกลเลยกันแล้วกัน
ว้าตัวบ่ไกลสะอ่อนแห้งอีหลีนี่พี่น้องเอ้ยครับ อันนี้ทางคือทางไปไฮ่ไปนาเพิ่นอีหลีเด้พี่น้องเอ้ยบ่ไกลบ่ได้อันนี้บ่ได้เว้า แบบบ่ได้อันนี้นะบ่ได้อวยเด้อครับบ่ได้อวยเนาะแต่ว่าเฮาบอกความจริงแล้วเฮามาเฮาได้มาสัมผัสอีหลีพี่น้องป้านี่ก็คืออันนี้บางทีชาวบ้านเพิ่นมาไฮ่มานามาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเพิ่นนี่โอ้พี่น้องป้าเป็นบุญตาบุญใจบุญตาบ่ไกลอีหลีที่ได้มาพบมาพ้อได้มาสัมผัสบ่คิดบ่ฝันว่าชาตินี้สิได้มาเห็นถนนชนบทของประเทศไทยอีหลีบ่โอ้โหนี่คือ เป็นรางวัลชีวิตพี่น้องเอ้ยเป็นรางวัลชีวิตถ้าบ่ออกจากบ้านก็บ่เห็นลานแดนไกลพี่น้องเอ้ยถ้าบ่ไปไสเฮาก็บ่เห็นพื้นที่ใหม่ๆของประเทศไทย ว่าสิสวยงามอลังการขนาดไหนพี่น้อง พี่น้อง นี่คือเขตชนบทของจังหวัดนครราชสีมาพี่น้องครับโอ้อยากให้พี่น้องมาเห็น อยากให้พี่น้องได้มาสัมผัสเนาะครับเนาะอันนี้คือบ่าวไก่เก็บถ่ายเก็บไว้เพื่อเป็นที่ระลึกให้พี่น้องชาวลาวและชาวต่างประเทศว่าประเทศไทยนี่เจริญไปฮอดไสแล้วถนนหนทางเพิ่นเฮ็ดไปถึงไสฮอดไสทะลุไปหากันได้บ่ก็ลองติดตามเบิ่งนำบ่าวไก่ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยไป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 ต่อพี่น้อง แต่บ่ไกลผ่านมาถนนประเทศไทยพี่น้องเอ้ยบ่ไกลยังบ่ทันได้เห็นได้ครับถนนแบบอ่าทางขี้ดินแดงเนาะครับเนาะส่วนมากจะเป็นทางดินอ่าลาดยางบ่ลาดยางกะปูคอนกรีตเนาะบ่โบเนาะแล้วก็สิเห็นการปรับปรุงถนนหนทางทุกเส้นทางทุกเส้นทางที่บ่ไกลได้ผ่านบ่ไกลได้พบบ่ไกลได้พ้อพี่น้องครับโอ้ยนี่นี่คือทางไปไฮ่ไปนาดิตรงไปสิทะลุออกถนนหมายเลขสองเด้อพี่น้องเด้อทะลุออกอีหลีครับถนนหมายเลขสองนี่อ่าทางซ้ายมือสิไปทางไหนเนาะบ่โบนี่ซ้ายมือเฮานี่
ไปขอนแก่นบ่ไกล
ไปขอนแก่นขวามือสิไปอ่านครราชสีมาเนาะ
แม่นแม่นแม่น้
โอ ยนี่ครับพี่น้องเอ้ยนี่โอ้นี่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 เพิ่นบอกชัดเจนเลยครับนี่ป้ายนี่เอานี่นี่นี่เพิ่นบอกชัดเจนเดี๋ยวบ่ไกลสิลงไปสัมผัสเบิ่งครับพี่น้องครับโอ้นี่อ่าตัวนี้นี่คือโอ้นี่คือทางหลวงชนบทหมายเลขหนึ่งศูนย์สี่หกเด้อพี่น้องเด้อป้าตัวสัมผัสแรกบ่าวไก่สิมาเห็นมาพอนี่คือถนนเขตชนบทหมายเลขหนึ่งศูนย์สี่หกพี่น้องป้านี่คือทางไปไฮ่ไปนาทางเข้าหมู่บ้านเพิ่นเนาะทางเข้าหมู่บ้านทางไปไฮ่ไปนาคือสวยงามแท้พี่น้องโอ้อันนี้บ่คือทางหลวงชนบทหมายเลขหนึ่งศูนย์สี่หกป้าคือยิ่งใหญ่คืออลังการแต่พี่น้องสุดยอดอลังการงานสร้างมีสองเลนพี่น้องครับแล้วก็มีไหลทางชัดเจนพี่น้องโอ้โหเฮ็ดเหมือนกับทางหลวงอ่าอันนี้เลยเนาะพี่น้องครับโอ้อยากลงไปสัมผัสเด้พี่น้องครับแล้วบ่ไกลสิลงไปสัมผัสเบิ่งว่าสิอ่าสิยิ่งใหญ่ขนาดไหนบ่ไกลอยากลองลงไปสัมผัสและสิไปล่าพี่หน้าน้องอยู่ตรงนั้นเนาะพี่น้องเนาะไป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 อยากลงไปแล้วบาโบอยากลงไปแล้วอยากลงไปสัมผัสเบิ่งว่าถนนอ่าชนบทนี่สิเป็นจังไดเนาะครับไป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 ลงไปกับบ่ไกลเลยครับโอ้นี่นี่ครับบ่ไกลลงมาแล้วนี่คือทางไปไฮ่ไปนานี่ทงไฮ่ทงนาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่คือเขตทางหลวงชนบทของเพิ่นอีดีพี่น้องโอ้โหบาโบโอ้สมสุดยอดแท้บาโบยิ่งใหญ่อลังการนี่ดิเอาเอาบ่ไกลสิลาพี่ด้านน้องไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้ออ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะบ่ไกลกับพามาเบิ่งทางหลวงชนบทเขตอ่าจังหวัดนครราชสีมาเนาะอิ่มหูอิ่มตาอิ่มใจปลื้มใจหลายพี่น้องเอ้ยโอ้ยบ่ไกลประทับใจเด้ประทับใจครับถนนแห่งนี้แล้วก็
หมายเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์
ประทับใจกับชาวบ้านอย่างนี้เนาะได้ถนนอันสวยสดงดงามได้ถนนยิ่งใหญ่อลังการเอาเอาบ่ไกลสิลาไปเท่านี้นะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะอ่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe บ่าวไก่ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวไก่เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะสอ่าสนับสนุนบ่าวโบทั้งช่องบ่าวโบ
บาโบโซล่าเซแคล่าพี่น้อง
ที่สนับสนุนบ่าวไก่โดยบ่กดข้ามโฆษณาเด้อครับเพื่อจะมีในต้นทุนในการเดินทางในการทำคลิปพี่น้องครับเอาเอาเอา สิลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะเอาสวัสดีครับสบายดีโอ
<laughs> ไปแล้วพี่น้องสบายดีพี่น้องสบายดีเขาเรียกมือเดียวเด้อมือหนึ่งจับกล่องไปโอเค
้ ไปไปไปโอ้ย